ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เพชรตั้งแต่ 10K ถึง 50K ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defenders ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม Pet Simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เพชร RNG นะครับ หรือว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อว่า Pets Go นะครับ ได้เปิดเมื่อตอนกลางคืนนะครับ แต่ผมเนี่ยเพิ่งว่างมาทำคลิปนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมากดเปิดแบบคูณ100กันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ไป ปึ๊บ ได้อะไรเลยคูณ100ได้ตัว 8,500 มานะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ของผมนะ แต่ว่าผมมีตัว 60,000 อยู่แล้วนะครับ ก็ยังไม่เคยได้ตัวเป็นล้านเลยนะแต่ว่าเนี่ยหลายๆคนเลยเธอก็มีตัวเป็นล้านกันแล้วนะครับ 8.9 ล้านเนี่ย 2.2 ล้านนะมาขอดูตัวหน่อยนี่ครับ 8.9 ล้านนะครับ ประมาณนี้ โอเค ถามว่าเกมนี้เนี่ย จุดประสงค์ของมันเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ RNG นะครับผมก็สุ่มไปเลยครับนี่ครับ กดสุ่มตรงนี้ครับ แล้วปิดครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเทรดหรือว่าสามารถขายตัวละครได้นะครับผมด้วยการเดินนะครับไปที่ mailbox นะครับ สามารถส่งไปได้ หรือจะเข้าเซิร์ฟเทรดที่ฝั่งนู้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังคงมีการซื้อขายได้นะครับ ซื้อขายสัตว์นะครับผม แล้วก็มีสัตว์ยักษ์ให้สุ่มด้วยนะ แล้วก็ทางขวาล่างนะครับ จะมีปุ่มอัปเกรดนะครับ เราก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็อัพไปไหนดีพี่ อัพไปเลยครับ สุดท้ายเนี่ยยังไงเราก็ต้องอัพจบอยู่ดีนะครับ ก็คือทุกอย่างต้องตันอยู่ดีนะครับ ก็สักอาทิตย์หนึ่งน่าจะตันแล้วนะครับ มาเนี่ยครับซ้ายบนนะครับ จะมีพวก trading มี boost มีเลเวลนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ EXP นะครับ ประมาณนี้ก็จะได้เพชรเนี่ยเยอะยิ่งขึ้นนะครับ ผมได้ reward เยอะขึ้นนะครับ ก็คือภารกิจทางขวานั่นเองนะครับ แล้วก็ trading นะครับ ก็จะเพิ่มกับการเทรด อันนี้ก็จะสามารถส่ง mailbox ได้นะครับ อันนี้สามารถดู Index Shop ได้ อันนี้ก็จะเป็นเทรดนะครับ ผมก็ Bigger Boost นะครับ ก็ Boost จะใหญ่ขึ้นนะครับ ขายของได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ View Pet Detail เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าไอ้เพชรเนี่ยมันมีกี่ตัวนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้ผมก็ได้กดสุ่ม auto ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันก่อนว่า Index เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวจากเกม Pet Sim นั่นแหละครับ มา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว อันนี้เหมือนจะเป็นตัวที่เรามีนะครับ ตรงนี้เป็นตัวที่เรามีเดี๋ยวลองดูตัว โอ้ตอนนี้เนี่ยยักษ์นะครับ เหมือนว่าจะมี 4 ตัวนะครับ จะเป็น Huge Dog นะครับ Huge Cat Huge Shiba แล้วก็ Huge Nightmare Corgi นะครับ มีแค่นี้นะครับ ยักษ์มี 4 ตัวโอ้โหแล้วสุ่ม 1B 1B 1.25B โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวธรรมดานะครับรู้สึกว่าถ้ายิ่งมีตัวธรรมดาเยอะๆเนี่ยก็จะยิ่งโอกาสสุ่มเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้น นะวันนี้ก็ต้องรอดูกันไปนะครับตัวมันก็มี214ตัวนะถามว่าเยอะไหมมันก็มีก็เยอะนะ มันเยอะแต่ว่ายักษ์เนี่ยมันน้อยไปหน่อยนะครับมีแค่4ตัวเองเนาะแล้วก็เป็นตัวที่มาจากเพชรซิมทั้งหมดเลยนะครับ Nightmare Corgi นี่ไม่แน่ใจว่ามาจากเพชรซิมหรือเปล่าตรงนี้ก็จะมี shop ให้กดนะครับผมก็ใช้เพชรซื้อนะครับแต่ไม่รู้ว่าซื้ออะไรนะ เนี่ยมันแบบเหมือนว่าจะยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าเดินออกดูดิ เดี๋ยว เหมือนว่าจะให้ซื้อโทเค็นนะครับอันนี้คืออะไรอันนี้คือฮิวเพชรเอามี shiny ด้วยเหรอ โอ้โห shiny นี่ยังไม่มีใครได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นฮิวเพชรธรรมดาเนี่ยมีคนได้ไปแล้วนะแต่น้อยมากๆนะที่กับคนเล่นเป็นแสนนะครับผมก็คงมาเปิดเกมนี้นะครับแล้วก็ผสมกับเพชรซิมเพชรซิมอาจจะเปิดน้อยลงนะมาเปิดเกมนี้ซะมากกว่า เนาะก็ต้องดูต่อไปนะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะหาเพชรยังไงนะครับถ้าไม่ใช่การเติม นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ game pass นะครับผมก็นี้50 Robux นะครับใช้ได้12ชั่วโมงในเกม นะครับแล้วก็นี้เป็นเพิ่ม lucky นะเพิ่ม ultra แบบ lucky นะครับแล้วก็สุ่มเร็วขึ้นนะครับนี่ครับตรงนี้ครับเป็นเพชรนะครับใช้ 4,500 เนี่ยจะได้ 4,500,000 เพชรแต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เติม Robux เนี่ยเราจะหาเพชรจากไหนนะวันนี้ก็ต้องรอทางเกมอัปเดตหรือรอผมหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะมาสอนทุกคนเนาะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปเซิร์ฟ trade สักทิศหนึ่ง นะครับผมก็เนี่ยจะมีคำว่า trading นะสามารถเทรดในเซิร์ฟนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดเทรด อ๋อต้องกดหยุดซูมก่อนนะครับถึงจะสามารถเทรดได้แล้วก็ทางขวาเนี่ยจะมีภารกิจ นะครับแล้วก็ที่ขาดได้เลยเนี่ยก็คือจะเป็น relic นะครับยังมี relic ให้เราหาเหมือนเดิม นะครับผมแต่ว่ามันต้องอัพสายก่อนนะ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ relic เดี๋ยวหาก่อนนี่ครับอยู่ทางเบรกเอเบิลขวาบนนะครับจะมี relic นะครับก็กดอัพ relic ให้ตันก่อนแล้วค่อยหาได้นะครับหรือจะหาเลยก็ได้นะจะเพิ่มโอกาสได้ตัว shiny นั่นเอง นะครับผมก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกม AFK แบบ 100% นะครับ Pet Sim 99 เนี่ยยังมีอะไรให้ทำมากกว่านะครับแต่เกมนี้เนี่ยคือ AFK 100% นะครับผมรู้สึกว่าผมจะเจอ relic 1อันนะครับตรงนั้น ผมเดินไปเก็บซะหน่อยนะมันยังตี auto ไม่ได้นะไม่รู้ว่าต้องอัพสายหรือเปล่าถึงจะตี auto ได้ ตรงนี้มี เดี๋ยวผมเก็บเลย เก็บสิได้มา1อันนะครับตอนนี้ผมก็เปิดมา25อันแล้วนะมันตันประมาณ50อันมั้งครับแต่ต้องอัพสายก่อนนะ ประมาณนี้ ตีอีกตี ทางซ้ายล่างก็จะมีพวก buff นะครับโชว์ให้เราได้ดู นะครับอันนี้ก็จะเป็น Index Token นะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะตอนนี้ หรือว่ามันเอาไปซื้อ shop อะไรหรือเปล่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าเอ้ยเหมือนจะเจออีกอันนะ เหมือนจะเจออีกอัน กดเลยเรียบร้อยได้มา2อันแล้ว โอเคเหมือนจะได้กล้วยมาด้วยนะครับก็สามารถใส่ buff ได้เหมือนเดิมเนี่ยครับ ภารกิจผมก็คือ eat fruit นะครับ6ชิ้นนะแต่ผมกินไป4เอง ก็คือต้องหาเพิ่มอีกนะครับพวกสเก็ตบอร์ดอะไรยังไม่มีนะไม่รู้ว่าถ้าอัพสายไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีหรือเปล่า นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูที่ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ตรงนี้จะมี mailbox นะครับเดี๋ยวเดินไปดูหน่อย ส่งได้ไหมส่งได้ครับใช้50,000เพชรนะครับ สามารถส่งไม่ใช่50,000ทองนะครับ แล้วก็สามารถส่งเพชรได้ ก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดีว่าเพชรเนี่ยมันหายังไงนะ ลองเดินดูสักหน่อย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็ค trade กันดีกว่าว่าในเซิร์ฟ trade เนี่ยมีโอ้ได้ตัว25,000ครับ ตัว25,000ก็จะเพิ่มทองให้ผมเนี่ยเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวอัพเลยครับ เราจะไปทาง lucky นะครับ dupe เพชรนะครับ คืออะไรเอ่ย มีโอกาส low chance นะครับ มีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ตัวแบบ double โอเค อันนี้คืออะไรเอ่ย digging for coin อ๋อ เพชรเนี่ยจะสุ่มเกิดเหรียญมาจาก ground แล้วจากพื้นดิน faster rolling event ถ้าเป็นเซิร์ฟ event จะ roll เร็วขึ้นเหรองั้นยังก่อนดีกว่า เราไปทาง trading อะ trading อันนี้ผมไปเซิร์ฟ trade ได้แล้วนะครับ view player info อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้มาหน่อย โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ trade กันดีกว่า ไปดูว่ามีใครมียักษ์หรือเปล่านะครับ แต่มีแหละ แต่เราคงสุ่มไปไม่เจอหรอกครับ คนมันมีน้อยกันมากเลยอ่ะไป เรามาที่เซิร์ฟ trade แล้วนะครับผมก็หน้าตาคุ้นๆไหมเซิร์ฟ trade ก็คล้ายๆเพจซิมเลยนะครับ Diamond are only created from the exclusive shop เขาบอกว่าเพชรเนี่ยสามารถได้จาก exclusive shop เท่านั้น ก็คือ1 Robux เนี่ยจะได้ 1,000 เพชร คือ ถ้าเกิดว่าผมกดซื้อ อันนี้ก็คือผมก็จะได้เพชรมาใช่ไหม แต่ Robux ไม่มีอะดิ ก็ใครที่อยากสนับสนุนนะครับ ใต้คลิปจะมีร้าน ZRG Shop นะครับ ฝากไปซื้อกันด้วยเนาะแล้วก็จะมีสมัครสมาชิกใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อดูคลิปหน้านะครับ เนี่ยก็จะมีคนขายตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคงจะขายไม่ค่อยออกหรอกครับ เพราะว่าเพชรมันหายากนะต้องใช้ Robux นะครับ ก็ถามว่า pay to win ไหมก็นิดนึงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถ trade ตัวละครกันได้นะครับผมก็บางทีเนี่ยเขาอาจจะ trade ตัว400,000ให้ผม ผมก็เอาตัวพวกนี้เนี่ยหลายๆตัวเนี่ยรวมกันให้เป็น400,000นะครับ ถ้าเขาโอเคเราโอเค กด confirm ได้เลย นะครับ นี่เห็นไหมขายกัน1เพชร2เพชร3เพชรยังไม่ออกเลยนะครับ เพชรมันหายาก นะครับ ตอนนี้ก็อันดับหนึ่งเนี่ยสุ่มไป 35,000 รอบแล้วโอ้โห สุ่มกันบ้าเกินนะบ้ามากๆเดี๋ยวลองดู info นะครับ เดี๋ยวลองกดดู info ว่าคนนี้เนี่ยเขาเล่นถึงไหนแล้วนะ double click อ้าวไหนอ่ะนี่ครับมาแล้ว Total Play Time นะ Best Roll เนี่ยเขามีตัวโหดสุดก็คือ 38,500นะสามารถส่งเพื่อนได้เทรดได้แล้วก็ดูเพจของเขาได้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ เซิร์ฟ trade ก็มีคนนะมีคนเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ใน Pet Sim 99เนี่ยคนเล่นหายไปเป็นแสนแล้วมาอยู่เกมนี้กันหมดเลยนะครับต้องรอดูว่าเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆนะครับ ผมเจอ Shiny Lily อีกแล้ว เก็บมา โอเค แล้วก็เราเนี่ยต้องมาเสียตังค์นะครับ ก็คือซื้อ game pass ตรงนี้เพิ่มนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโดนแน่นอนนะครับ โดนผมซื้อแน่นอนตรงนี้เนาะโอเคผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากที่จากดไลค์กด subscribe ผมด้วยละกันครับเดี๋ยวผมขอไปปั่นหายักษ์ก่อนเอ้ยเหมือนจะเจอตัว1 ล้านนะ เหมือนจะมีสเก็ตบอร์ดนะ นี่เห็นเขาขี่กันนะครับแต่น่าต้องอัพก่อน นะโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นแล้วก็ไป AFK ก่อนละกันนะครับเกมนี้มันก็ Pay to win ไม่ได้นะแต่ว่าคุณสามารถซื้อสัตว์เลี้ยงสูงๆนะเวลาสุ่มเนี่ยก็จะได้ดีขึ้นเนาะยังไงก็ร้าน ZRG Shop อาจจะมีในอนาคตนะครับโอเคครับผมไปแล้วครับเย้